ดูกันวันนี้เราจะเล่นเกม เกมอะไรวะ ไม่ได้อัดคลิปนานแล้วเนี่ย ต้องขออภัยด้วยนี้ เราเล่นแบบอะไรกันดีวะ แบบนี้น่ากัน ผมโหลด mod มา อันนี้คือ mod ผมโหลด mod มา โอเค ปี 1950 เล่นเป็นจีน ปี 1950 เล่นเป็นประเทศจีน ว้าฮินอนนี่โนนี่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 โนนี่นี่โนออนโก ว้าฮิ เราสร้างป้อมปราการเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เป็นข้อเสียหรือเปล่าว่าเราสร้างป้อมปราการเยอะนะ หน้าไม่มีหรอก มันน่าจะไม่มีมั้ง น่าจะนะ ตอนนั้นจะ อะไร ตอนนั้นน่ะ เจอเราจะกำไปไม่จะเป็นใจกูสัตว์ปีพายได้เลยเหี้ย ไอ้เหี้ย คุณเป็นส้นตีนอะไรครับ ตี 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 ดี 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 ตาย โต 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 อันคือรีวิว mod ดีกว่า รีวิว mod mod นี้นะ เล่นเป็นสงครามโลกครั้งที่ 2 mod รีวิว mod กัน ปี 1939 ผมเล่นฝรั่งเศสนะ เล่นเป็นสหรัฐอเมริกาเนี่ย มาปี 1943 เป็นช่วงที่เยอรมนีบุกโซเวียตนะ ผมได้มาอเมริกา ปี 1950 นะ เล่นเป็นจีนนะ เออ เป็นสงครามเย็น ปี 1960 ผมก็ยังเล่นเป็นจีนคอมมิวนิสต์อยู่ เนี่ย ก็เป็นสงครามเย็นเหมือนกัน ปี 2009 เล่นเป็นสหรัฐอเมริกา เป็นปีปกติของเรา <coughs> ไม่ใช่ ปี 2022 เป็น mod ใช่ เป็นปีของเอเลี่ยนบุกโลกนะ โชคดีที่ประเทศไทยยังรอดอะ เราขอลองเล่นประเทศไทยดูสิ ใครอยากโหลด mod ก็ไปโหลด mod ที่พี่ไอรอนคอร์ได้เลยนะ อยากโหลดมาก็ไปโหลดมา โอ้โห โจมตีแทบไม่ได้ เราสามารถ เราเล่นเป็นเอเลี่ยนได้เปล่า ลองไปสาธิตเล่นเป็นเอเลี่ยน เล่นได้เหรอวะ เอเลี่ยนอะ เล่นเป็นเอเลี่ยนได้หรือเปล่าวะ ถ้าเล่นไม่ได้ต้องขออภัยด้วยกัน เล่นไม่ได้นะ มันจะเล่นไม่ได้ เล่นไม่ได้เนี่ย วันนี้มารีวิว Mod เฉยๆ กัน ไม่ได้มาเล่นให้ดู บ๊ายบาย เจอกัน อยู่แล้ว มาปิดจิ